ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับป๋าเต้ยครับ วันนี้เราจะพามาเดินป่าครับ ครับเราจะมีคนนำทางครับคือ คนจะพาไป ดูครับไป นี่ครับ
โอเคครับ
เราจะพาไปดูครับ ไปดู ว่าน้ำมีหรือเปล่านะครับ
ผมแค่แล้วครับ
นี่จะเป็นคลองครับ น่าจะไม่มีน้ำนะผมว่า
ใช่
นี่เป็นสะพานครับ
สะพานแปลกๆเลยนะครับ
น่ากลัวมากตกลงไปนี่ โอ้โหไม่มีน้ำเลยครับ ครับม่นไปแล้วครับม่นไป นี่ครับ มันล้างมากเลยครับ มีแต่ปลาครับผม โอ้มีแต่ปลาครับ มันจะเป็น
ไง
ตะลูดครับ โอ้น้ำเลยครับเห็นน้ำแล้วครับ แห้งแล้งมากเลย ครับ พามาดู นี่เป็นสะพานครับ
ตรงนี้ มีน้ำนิดหน่อย
มีน้ำครับมีน้ำนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนู้นครับ ไปครับ ไปดูตรงนู้นครับ
เฮ้ยตรงนี้ทั้งซอกอย่างนี้
ตรงนู้น ไป
แต่ตาไม่ดีมั้ยนะ ทางเนี่ยมันเป็นน้ำทางเสือ
นะครับคนนำทางคือ เสียหลายครับเสียหลายนำทางไปแล้ว โอ้ตรงนี้ข้าวครับ โอ้ ข้าวกำลังแตกครับ
นู้นน่ะนู้นน่ะไม่ใช่ตรงนี้
โอ้หน่อไม้มีหรือเปล่าครับ
ว่า หยุด กันนะครับ
เราไปดูตรงตะลูดครับ ครับ
What the fuck?
เจออะไรครับ
ผมว่าเราเจอ
เจออะไรเหรอ
เครื่องเขาที่ไปตะลุได้
โอ้ตรงนี้น่าจะเป็น ที่ตะลูดครับตั้งแต่นานแล้วผมมาตะลูดครับนี่ครับ ครับ เดี๋ยวเราลงเดินลงไปครับ นี่ครับ เก็บวิวสวยๆครับ
ทำไงต่อวะตะลุดอ่ะ
ก็ ธรรมชาติแบบแห้งแล้งครับ ต้นไม้ก็ยังสดชื่นอยู่ครับ
ที่ตรงนี้มีงูนะ
ไหน
มีงูตรงนั้นน้องไป
ไม่ตัวนี้เป็นป่า โอ้ต้นไม้แห้งแล้งครับจะตายแล้ว
มีงูนะตรงนั้น
งูอะไรเหรอ
งูเหลี่ยม
ครับ
ทำนี้แค่นะ
ชมบรรยากาศรอบๆครับ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ เราไปดู ตะลุดครับ เดี๋ยวตอนนี้จะเป็นคนอาสาลงไปครับไปลงไปให้ดูครับ
ตรงนี้เป็นที่ของไอ้ตกตะลุดนะแม่
ใช่แล้วครับ
ตะลุดไหนวะ จะมีน้ำตะลุดไหม
ลงไปครับเดินลงไปครับ เดินลงไปให้ดูครับ ไปแล้วครับ ถ้ามีน้ำนี่จะเป็นที่ตะลูดครับตั้งแต่นานแล้วผมมาเล่นกันครับ
ตรงนี้ที่ไฟฟ้าก่อนนะ
ดูครับ ครับ ตอนนี้แห้งแล้วครับดูปูนแตกหมดครับ โอ้โห เดี๋ยวเราจะเดินลงไปครับ ไปเก็บภาพมุมสูงกันครับ
ไม่เจอไหม
จะดูว่ามันสูงแค่ไหนครับ โอ้ครับก็สูงนะครับผมลงมาแล้วนะครับ เนี่ย
มันไกล
โอ้ผมว่าถ้ามีน้ำนี่สนุกนะครับแบบถลายลงมา
โอ้ย
ตามลงน้ำเลยครับ
เอาดูก่อนเรียบมันก็ไม่เรียบนะเก็บดาวพอดี
แล้วก็ใส่ ถุงปุ๋ยสิ ถุงปุ๋ยเอามาลองดากเราตูดเรา
โอ้ย มันเจ็บกว่าเราแน่ๆทุกคนอ่ะ
เหรอ นะ โอ้ ก็ถือว่าสวยงามมากป่านี่นะ
ถ้ามันมีน้ำแล้วก็จะมาถ่ายวีดีโออีกครั้ง
เดี๋ยวถ้ามีน้ำเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิป EP ที่2หรือที่3นะครับ
ใช่ นี่สนุกครับเพราะว่า
ครับเดี๋ยวเราไปเดินป่าตรงนู้นกัน ขึ้นไปนู่นครับ
เหมือนว่าตรงนี้มันจะมีบ้านแล้ว ไป
เหมือนจะมีเถียงนาครับ แล้วเราขึ้นไปครับ เฮ้ยนกไปแล้วครับ โอ้ เราเดินขึ้นไปป่าครับมันรกมากเลย เดี๋ยวพาไปล่าป่ากันครับ
มีงู
มันไม่มีทางเดินครับผม โอ้ไม่น่าไปครับกลัวครับ เราไปดูเถียงนา
นี่มันไปเกาค่ะมัน